สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรรักษาฝ้าแบบง่ายๆเลยนะคะ ง่ายจริงๆเลยนะคะ ในส่วนผสมมีแค่ตัวเดียวเองนะคะ ซึ่งสูตรนี้ไปเอาสูตรมาจาก Google นะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนผสมของเราตัวนี้คือเจลว่านหางจระเข้สดนะคะ ส่วนตัว ปั่นแล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บไปใช้นะคะ เก็บในตู้เย็นได้นานเกือบเดือนเลยนะคะ เขาก็ไม่เสียนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้สดเนาะ เราจะใช้เฉพาะเจลว่านหางจระเข้สดนะคะ มาเลยค่ะ อัตราส่วนอยู่ที่ใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่นะคะ คิดว่าหนึ่งช้อนโต๊ะน่าจะพอเนาะ เราไม่ต้องผสมอะไรลงไปทั้งนั้นนะคะ ใช้เฉพาะเจลว่านหางจระเข้นี้นะคะ ถ้าใครไปปั่นไว้แบบนี้แล้วก็ทำเอาวิตามิน อี ใส่ลงไปนะคะ หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเพิ่มลงไปทำเป็นเซรั่มนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เรื่องริ้วรอย เรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ ส่วนตัวทำเก็บไว้ใช้ค่ะ เก็บแช่ฟิตไว้ เอาออกมาเฉพาะพอใช้ค่ะ สูตรนี้ทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ หรือทำทุกวันก่อนนอนก็ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาใครมีเวลาทำได้ทั้งเช้า เช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ทาแบบนี้หรือจะทาทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้นะคะ หรือใครไม่มีเวลาก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ไปล้างออกนะคะ ถ้าใครไม่อยากไปล้างออกก็ทาแบบนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ ทาเป็น day cream night cream ก็ได้เลยนะคะ ทาแบบนี้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะสุดยอดจริงๆนะคะ ในเรื่องของเจลว่านหางจระเข้สดนะคะ สรรพคุณเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรื่องผิวให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยเรื่องฝ้า สุดยอดจริงๆเลยนะคะ เข้าไปอ่านดูสรรพคุณใน Google เพิ่มเติมเลยนะคะ สูตรนี้เอามาจาก Google นะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ สูตรดีแล้วก็ง่ายนี่ค่ะ เขาซึมแล้วนะคะ เขาจะไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนักไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ เขาจะซึมเร็วมากๆนะคะ นี่ค่ะเจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลสดนะคะ ไปทำไม่ใช้นะคะ ใครที่มีเจลสดนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยส่วนตัวจะไม่ล้างนะคะ จะปล่อยแบบนี้แล้วก็จะทาตัวอื่นทับไปเลยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ